นี่ค่ะ เบิ้งสะอาดคัก กรอบพร้อมเบิ้งเสียง พูดน่ะ ป๊าดบ่ต้องทำความสะอาดนะคะบ่ต้องล้าง เพราะว่า บ่มีหยังเลยค่ะ เบิ้ง ให้เบิ้งก็ได้ค่ะนี่ บ่บ่สกปรกแน่นอนค่ะ บ่มีสารเคมีพร้อมเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ
สะอาดเนี่ย
กินแบบนี้เลยค่ะ ขออภัยใส่มือเนาะ ข้าวปุ้น เนี่ย หยุมแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย ป๊าดคือสิคำใหญ่แท้เนาะบาดนี้เนาะ บาดนี้ก็เอาหมูใส่เด้อค่ะ ใส่มือเลยเลยค่ะ เนี่ย แต่ว่าตัวนี้ต้องเอามือเอามือหยุมบ่ได้เนาะค่ะต้องใส่ซ้อนตักเด้อค่ะ เนี่ยอุ้ยพ่อยแม่ เข้มข้นแห้งอะ
โอ้ย
เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ คักบ่นี่ป๊าดเต็มปากเลยนี่
เออ
มันสิได้บ่ล่ะเนี่ย ใส่ปากได้บ่ <laughs> โอ้ใหญ่คักบาดนี้เฮ็ด อืม เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแหน่ โอ้
อืม
อืม สุดยอด เว้าบ่ได้เลย
<laughs> แซ่บวะ
เต็มปากอืม
โอ้ย
เผ็ดเบิ่งเนี่ย
คนน่ะ
มีผักหลายอย่างค่ะอันนี้ เก็บมาจากสวนนะคะเนี่ย ผักชี อืม
อุ้ย กินติดติดสวนเลยเนาะ
สุดยอดค่ะเบิ่ง
อืม
มีแต่ผักงามๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็น อย่างนะ
โอ้นี่ของชอบเลยนี่
อย่างอันนี้อย่างนะ
ผักกาดหอม
เออเบิ่งแน่
ผักกาดหอมอิตาลี
นี่ค่ะเบิ่งเสียง อืมคือกันด้วยค่ะเบิ่งเสียงเพิ่น สะอาดคือกันค่ะเพราะว่าเป็นหยัง เขาบ่ได้ปลูกในดินนะคะอืม ขึ้นแบบนี้สดๆเลยค่ะ เอาหมูจำเนี่ย จำแบบสี่ก็ได้ค่ะเนี่ยอู้ จังสี่ก็ได้บ่ เนี่ยใส่ปากเลยเนี่ยอืม
โอ้ย
บ่ขมอ่ะอืม หลายอย่างเอออันนี้อีกเนาะ butterhead เบิ่งนี่ค่ะดอกกุหลาบ ดอกแห่งความรักค่ะเบิ่งเนี่ย มองใดก็ได้ค่ะบ่มีขมค่ะมึงเนี่ย เอาไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวต้นเพิ่น กินกินใบเดียวพอ เนี่ย อันนี้ก็สิห่อได้คือกันค่ะเนี่ยห่อได้หมดทุกอย่าง เนี่ย เอาตัวนี้ใส่แน่ก็ได้ค่ะเนี่ย เนี่ย อืมอีกแล้วเด้อปะเนี่ย พอดีเลยบ่ได้กินข้าวเช้าแล้วค่ะเด้อ แกะ เนี่ยค่ะ อืม อืม ยกนิ้วให้เลย นี่ค่ะต้นหอมจากสวนต้นหอมเลยเก็บมาสดๆค่ะกายลงเลย อืม ยกสองนิ้วเลยค่ะสุดยอด เฮ็ดเอง เก็บเองปลูกเองค่ะสุดยอดบ่ บ่ธรรมดาค่ะ กินได้หลายอย่างเด้อค่ะผู้ใดสนใจแบบว่าอยากจะเอาไปปลูก ไปปลูกกินในบ้านในเรือนเจ้าของก็ได้เด้อค่ะ บ่ยากลองเฮ็ดเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ